เราภาวนายิ่งเวลามีเวลาสั้นๆแบบนี้ห้านาทีสิบนาที ต้องเอาจริงเอาจัง เราจะไม่คิดเรื่องอื่นทั้งหมดเราจะอยู่เฉพาะลมหายใจเข้าออก ความคิดอื่นที่โผล่ขึ้นมาให้นึกเหมือนกับว่าเรามีมีดอยู่ในมือเรามีดาบอยู่ในมือ ตัดตัดตัดไปเรื่อย สิ่งที่จะให้ต่อก็มีอย่างเดียวคือสติกับสัมปชัญญะที่อยู่กับลม คือใจที่พักในภาวนามันดีกว่าใจที่พักในเวลานอนหลับตรงนี้แหละ พักนอนหลับสติสตังมันก็ไม่มีแล้ว แต่เวลาพักอยู่ในการภาวนาสติก็ต้องทำงาน สัมปชัญญะก็ต้องทำงาน เมื่อออกจากภาวนาแล้ว คุณธรรมเหล่านี้มันเข้มแข็งขึ้นมา ใช้งานใช้การได้ แต่ในขณะนี้อย่าไปคิดถึงเรื่องงานทั้งหมด เราเอาเฉพาะงานในปัจจุบันคือการที่จะอยู่กับลมหายใจให้ใจของเราได้พัก คือความคิดของเราต้องรู้จักกาลเทศะไม่ใช่ว่าคิดคิดคิดไปเรื่อย ขณะคิดเป็นกุศลนั่นมันยังทำให้จิตใจของเราเหนื่อยได้ เพราะฉะนั้นใจของเราต้องมีที่พัก ต้องเข้มงวดเด็ดขาด ไม่ให้สิ่งอื่นเข้ามาแตะต้องไม่ไม่ให้สิ่งอื่นเข้ามาทำลาย ไอ้สิ่งอื่นในนี่ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นหรือสิ่งภายนอกมัน ความคิดในจิตใจของเรา ที่จะพุ่งไปนู่นพุ่งไปนี่นั่นแหละตัวการ พยายามรักษาความสงบรอบด้านเลย พอออกจากภาวนาใจของเราก็จะแช่มชื่นขึ้นมา ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาน้อย แต่ได้ประโยชน์เต็มที่